สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาดูแนวทางแต้มกันครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแต้มสองตัวด้านล่างของแอดยุทธนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ต่อมาก็แต้มสองตัวบนนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มล่างของแอดเฮงเฮง แต้มเด่นของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด เก้า แต้มดับของอาจารย์ได้ หนึ่ง สาม สี่ หก ต่อมาก็แต้มสอนอบน แต้มเด่นของอาจารย์ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แต้มดับได้ ห้า แปด เก้า มาต่อกันที่แนวทางแต้มรสน แต้มเด่นของอาจารย์ได้ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า แต้มดับได้ หนึ่ง สอง สาม หก ต่อมาก็แต้มล่างของแอดสมหวัง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก นะครับ สูตรนี้แต้มล่างของอาจารย์ คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ต่อมาก็แต้มล่างสูตรนี้ได้ สอง สี่ ห้า หก เก้า นะครับ สำหรับ ใบนี้แต้มล่างของอาจารย์ได้ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด ทุกท่าน หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด มาต่อกันที่แนวทางแต้มสองตัวบนของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด อีกสูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ต่อมาก็อีกสูตรนะครับ แต้มสองตัวบนสูตรนี้ของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม สี่ ห้า แปด เก้าทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางแต้มรสนของอาจารย์นะครับคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด ถัดมาก็เด่นแต้มล่างของอาจารย์วิภัยรัตน์คำนวณได้ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แต้มล่างใบม่วง ของอาจารย์วันชัยนะครับคำนวณได้สาม สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่งทุกท่านแต้มล่างใบม่วง ต่อมาก็ผลรวมล่างอีกสูตรนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่คำนวณได้ สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ต่อมาก็แต้มล่างของอาจารย์วิรัต งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับคำนวณได้หนึ่ง สาม ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ห้า หก ศูนย์ สอง ต่อมาก็แต้มครบบนของอาจารย์นะครับ งวดใหม่คำนวณได้สอง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ทุกท่าน สอง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ มาต่อกันที่แนวทางแต้มรวมล่างของอสาริกานะครับคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับใบนี้แต้มรวมสองตัวด้านบนคำนวณได้ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อมาก็แต้มล่างเณรน้อยนะครับคำนวณได้สาม สี่ ห้า หก แปด เก้าทุกท่าน สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ต่อมาก็แต้มสองตัวบนนะครับของแอดบายที่บัญพี อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก แปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาก็แต้มสอนบนใบเขียวของแอดยืนนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดคำนวณได้เจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งสองห้าทุกท่าน เจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งสองห้า ต่อมาก็แต้มรวมล่างของแอดคม งวดใหม่ได้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ใบนี้แต้มรวมสามตัวสูตรหนึ่ง งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก ต่อมาก็แต้มรวมสามตัวสูตรสอง งวดใหม่ได้สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า หกนะครับ สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า หก ถัดมาก็แต้มล่างนะครับของแอดขุนพิพร สูตรนี้คำนวณได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต้มล่างอีกสูตรของอาจารย์สูตรนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ใบนี้แต้มล่างหกตัวสูตรเก่านะครับคำนวณได้สอง หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ต่อมาก็แต้มสองตัวด้านบนนะครับ สูตรนี้คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดครับ แนวทางของแอดขุนพิพรนะครับ ต่อมาครับแต้มสองตัวบนอีกสูตรนะครับใบนี้เลขเด่นสี่ตัวนะครับ ได้เก้า สี่ ห้า หกทุกท่าน ต่อมาก็แต้มสามตัวนะครับ สูตรนี้คำนวณได้ศูนย์ สอง สาม หก แปด เก้านะครับ ศูนย์ สอง สาม หก แปด เก้า มาต่อกันที่แต้มสองตัวด้านบนของแอดแสงเดือน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ สาม สี่ ห้า ต่อมาก็แต้มรวมสอนอบนของแอดนาคิโน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาก็แต้มรวมสองตัวด้านล่างของสมุดบันทึก เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หกแปดศูนย์หนึ่งสี่ ใบนี้แต้มรวมสามตัวด้านบน คำนวณได้สามสี่เจ็ดแปดเก้าทุกท่าน สามสี่เจ็ดแปดเก้า ต่อมาก็แต้มสอนอบนของแอดหยกครุฑ แต้มของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสี่ห้านะครับ ส่วนใบนี้ครับแต้มสอนอ อีกสูตรของอาจารย์นะครับ คำนวณได้หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า แต้มเด่นของอาจารย์ก็คือแต้มหนึ่ง สองตัวที่ให้มาเป็นแนวทางก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า สาม แปด สี่ เจ็ดแล้วก็ห้า หก ต่อมาก็แต้มสอนอบนนะครับชุดหลักของแอดโจอี้ คำนวณได้ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม ใบนี้แต้มรวมสอนอบนของใบ เอส เค สิบสาม เจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้า ต่อมาก็แต้มรวม ร้อยสิบหน่วยนะครับอาจารย์คำนวณได้สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ส่วนแต้มเด่นสามตัวของอาจารย์ได้แก่หนึ่ง สอง หกนะครับหนึ่ง สอง หก มาต่อกันที่แนวทางของสายลมเหนือนะครับแต้มรวมสามตัวอาจารย์คำนวณได้สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใบนี้แต้มล่างของอาจารย์สุภโชคคำนวณได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แต้มสอนอบนได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้าทุกท่าน แล้วก็จะเป็นแนวทางแต้มรอสอนอของอาจารย์ คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ